Cat Cake and Bakery นำเสนอกันเลยค่ะเค้ก Red Velvet นะคะ อันนี้เป็นของคุณลูกๆคุณหลานๆนะคะ ที่จะมากินกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราจะส่งมอบให้กับลูกค้า เราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่กันสดๆนะคะบลูเบอรี่ค่ะ ใบหมอกใบไม้อะไรก็ว่ากันไปให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่เห็นอยู่นี้หลายท่านคงสงสัยว่าเป็นเค้กกี่ปอนด์นะคะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นเค้กแค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นค่ะ อย่างใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้ถ้าหากว่าเป็นเค้กสองปอนด์สามปอนด์ก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็เนื้อแป้งชุ่มฉ่ำกันมากๆเลย อย่างที่ได้รีวิวกันไป แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ทางของครีมนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าในการตีครีมนั้นเราก็จะมีวิปปิ้งครีมผสมกันนิดนึง เพื่อให้เกิดความนุ่มเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเฉพาะชีสกับเนยนะคะ มันก็จะมีความนุ่มเหมือนกัน แต่ก็จะออกแข็งๆไปนิดนึง ก็เลยต้องมีวิปปิ้งค่ะที่เราตีขึ้นมานะคะ ที่จะผสมกับทางของครีมชีสของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ Red Velvet นะคะที่มอบให้กับคุณลูกๆหลานๆ รับประกันความอร่อยความชัวร์คือนัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะสั่งเค้กก็อย่าลืม inbox กันมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับทางของ Cat Coffee and Smoothie แล้วก็ Cat Cake and Bakery นะคะ